ร่างพรายแสง ดวงดาวน้อยสกาว ส่อง ฝากฟ้า เด่นพราวไกลแสนไกล ดัง โคมทองพองเรืองรุ่งในหาไทย เหมือนธงชัย ส่องนำจากพวงทุกคน
ประเพณีทุกอย่างที่คุณทำมาเนี่ยมันสะท้อนก็ว่า คุณเห็นคนอื่นไม่ใช่คนเนี่ย คุณจะพูดถึงความดีครับไม่ต้องพูด คุณเห็นคนเป็นคนหรือเปล่าเท่านั้นเองไม่ต้องพูดถึงความดี ไอ้ความดีจอมปลอมของคุณไม่ต้องพูดแล้วครับ คุณเห็นคนอื่นไม่ใช่คนเนี่ย คุณทำอะไรสารพัดที่ผมยกตัวอย่างนะอีลุยฉุยแฉก เทิดทูนสถาบันนะ วันละ50 ล้านนะครับไม่ใช่ปี ปีหนึ่งเหมือนแบบว่าวันละ50 ล้านคุณไปหาดูนะวินาทีนึงกี่บาท วันละ50 ล้านบาทเนี่ย แล้วมันจะซื้อเรือลำน้ำ3 ลำนี่กี่หมื่นล้าน เสร็จแล้วมันบอกว่าช่วยชาวนาผิดครับ จะนำข้าวผิดซึ่ง ส่งโดยตรงเลยให้ชาวนานะ ยิ่งลักษณ์ไม่ได้แม้แต่บาทเดียวนะเข้าบัญชีโดยตรงเลยเนี่ยไม่ได้ผ่านมือใครเลย กองทุนหมู่บ้านไม่ผ่านมือใครเลยเหมือนกัน โครงการหลักประกันสุขภาพทุกวันนี้ทีไดมันว่าใช้เงินเกินไป แล้วกูถามว่าจะมีกษัตริย์ไว้ทำไม ไอ้งบเนี่ย18,000 กว่าล้านเนี่ย ไม่นับอย่างอื่นสารพัดที่เสียไปนะครับ รวมถึงถ้าคุณไม่มีกษัตริย์คุณก็ไม่ต้องมีองคมนตรีองคมนตรีคนหนึ่ง เดือนละแสนกว่าบาท คุณไม่ต้องมีทหารยึดอำนาจ คุณไม่ต้องไปซื้อเรือดำน้ำโกโลโกโสของจีนนะซึ่งไปก๊อปปี้รัสเซียมาเนี่ย แล้วก๊อปมาไม่ครบด้วยรัสเซียเขาหนีไปแล้ว ใช่ไหม คุณจะทำระยำบัตรซบไปถึงไหนครับกษัตริย์ภูมิพล คุณไม่ต้องไปถามเพราะว่าจะมีการตั้งผู้เป็นราชการมันไม่สำเร็จครับมันมีแต่ความชิบหาย มันมีแต่ผู้ชิบหายราชการผู้สำเร็จไม่มีครับประเทศไทยอนาคตไม่มีแล้ว มึงจะตั้งใครเป็นเรื่องของมึงนะแต่เราไม่เอาครับ จะมีไปทำไม คนไทยไม่ใช่คนเลย คนไทยมันเดินเองไม่เป็นเลย คนไทยไม่มีสมองเลย ผมถามว่าบริษัทปตท.นะที่มึงจะทวงคืนพลังงานกันนี่นะปตท.นะ เป็นหนึ่งใน500บริษัทของโลกนะ เป็นบริษัทที่มีธรรมาภิบาลดีที่สุดไปขุดน้ำมันถึงนู่น ตะวันออกกลาง คุณมีคนเก่งๆอย่าง CP เนี่ยนะ คุณมีคนเก่งๆอย่างกระทิงแดงเนี่ยขายไปทั่วโลกเนี่ย ไปแข่งฟอร์มูล่าวันเนี่ย คุณมีคนเก่งๆไงคิงพาวเวอร์นะผมไม่รู้ว่าเป็นของกษัตริย์หรือเปล่า แต่มันก็โอเคครับ มันก็ไป เอาไปแชมป์ FA คัพมาได้ คุณมีคนเก่งๆมากมายเนี่ย แล้วถามว่าทำไมคุณต้องมีกษัตริย์มีไปทำไมครับ ก็มันเก่งตรงไหน มันไม่ต้องเก่งแล้วครับ ให้มันอยู่เฉยๆอย่าไปยึดอำนาจได้ไหมครับ อย่าไปทำไอ้พิธี สารพัดที่มันงี่เง่าอ่ะ เอาผมไปปักไว้ในธงอ่ะ เส้นให้ฐานยึดอำนาจจะปักไปทำไมลบกับใคร ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะมันมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย มันต้องถามว่าคุณเอาอะไรทำอะไรเพื่อใครสาระประโยชน์อยู่ตรงไหน คุณเป็นชาวพุทธนะไอ้บางคนบอก ศาสนาพุทธคุณอย่าพูดแล้วครับมันอายเขา ศาสนาพุทธคือศาสนาของปัญญาครับพุทธคือผู้ตื่น ไม่ใช่ของใครนะครับ ไม่ใช่ของศิลธะไม่ใช่ของพระวัดไหนทั้งนั้น คุณต้องรักมนุษย์ครับ คุณต้องใช้สติปัญญาสร้างสรรค์สิ่งที่มันดีเห็นคนเป็นคน ถ้าคุณเห็นคนไม่ใช่คนเห็นคนเป็นขี้ฝุ่นนะ คุณดูถูกคนอื่นคุณคิดมีแต่พวกคุณที่เป็นคนดีเป็นชนชั้นปกครองเท่านั้นนะ คุณไม่ใช่ศาสนาไหนทั้งนั้นเลย อย่าเรียกตัวเองเป็นชาวพุทธครับมันเสียชื่อ เอาแค่เป็นคนก็พอ เห็นคนเป็นคนรักมนุษย์ด้วยกัน มีไหมล่ะครับเอาเท่านี้ เพราะฉะนั้นในประเพณีต่างๆเหล่านี้ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ครับ คุณดูทีวีก็ยังมีอยู่ คุณดูรายการไอ้คสช.คืนความสุขให้ประชาชนคุณดูมันพูดอะไร มันใช้หลักอะไรครับเนี่ย ผมไม่ลาออกครับยังไงผมจะทำเงี้ยครับ ผมเป็นรัฐาธิปัตย์ครับ ไอ้คนแบบนี้ผมถามว่าคุณจะพูดอะไรกับมัน มันจะปิดที่ทีวีปิดไปเลย ผมว่าเป็นเรื่องดีที่มันปิดนะ คุณจะสู้ไปทำไมครับสู้ไอ้แบบเดิมเนี่ย เคยชนะเขาไหม ผมไม่ได้ให้คุณเลิกนะ ถ้าคุณไม่คิดจะสู้ก็เลิกไปนะถ้าคุณจะสู้คุณต้องพัฒนาปรับปรุงครับ ต้องเปลี่ยนระบอบเท่านั้นนะ ถ้าคุณไปเรียกร้องกิ๊กก๊อกอย่ามันเสียเวลามันเสียกำลัง คนเรามีเวลาจำกัดอายุก็จำกัดเงินทองก็จำกัดหายากเศรษฐกิจก็แย่ อย่าเอาเวลาไปทดลองเรื่องไม่เป็นเรื่องครับ ล้มมันอย่างเดียวโค่นมันอย่างเดียวครับ มันใช้ปืนกับเราเราจะใช้อะไรกับมันเนี่ยคุณก็ลองคิดดูแล้วกัน ผมไม่ได้ยุนะแต่เรื่องมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ มาถึงขั้นนี้เขารวยขนาดนี้แล้วจะตายไม่ตายเรื่องไม่รู้เลยแล้วมันรังแกอยู่ทุกวันเนี่ย มันใช้ความหน้าด้าน ไม่มีเหตุผลอะไรเลยจะทำอะไรมันก็ทำ พระสงฆ์องค์เจ้าอยู่ไม่ได้ครับ ไม่มีใครอยู่ได้ ตามไปล้าง เป็นยิ่งกว่ามาเฟีย เดี๋ยวนี้ครับไล่ลื้อหมดครับแล้วประเทศไทยก็รู้นะครับว่าประเทศไทยโฉนดมันเป็นยังไง ที่ดงที่ดิน สามัคคีครับล้มในระบอบนี้เฮงซวยลงไปนี้ มันทำลายเราทำลายลูกหลานทำลายความเป็นคนเนี่ย คุณอย่าเรียกตัวเองว่าเป็นคนเลยนะถ้ายังทนอยู่ได้ถ้าไม่คิดสู้กับมัน เพราะฉะนั้นมันก็สรุปเหมือนเดิมแหละครับว่า ถ้าเราคิดจะอยู่ ถ้าเราคิดว่าเราจะเป็นคนนะครับ เราก็ต้องสู้ สู้ให้ชนะไม่ใช่สู้เพื่อสู้นะครับ สู้แล้วต้องชนะ จะต้องชนะให้ได้ทุกวิถีทางทุกรูปแบบ
ก็พอคุณลุงพูดเรื่อง50ล้านบาทต่อวันนะคะถ้าพี่น้องนึกไม่ออกนะคะ เพราะว่าเราไม่เคยจับเงินล้านกันเนี่ยนะคะคุณลุงก็ให้พี่น้องคิดนะคะว่าผู้สูงอายุนะคะหรือว่าคนแก่ของบ้านเราขณะนี้เนี่ยได้เดือนละ600เนี่ยเท่ากับว่าเราเนี่ยแบ่งให้คนแก่วันละ20บาทนะคะสิ่งที่ภูมิพลนะคะได้สูบเลือดสูบเนื้อไปจากเราวันละ50ล้านบาทน่ะเท่ากับ เงินให้กับคนแก่นะคะ 2,500,000 คนนะคะต่อวันนะคะคุณลุงคือวันหนึ่งนะพวกมันใช้50ล้านเท่ากับที่คนแก่ 2,500,000 คนใช้พี่น้องก็นึกว่าคน 2,500,000 คนมาอยู่บนท้องถนนน่ะนะนั่นน่ะคือความยุติธรรมหรือไม่นะที่ว่าทำไมเราจะต้องมาเลี้ยงดูไอ้ครอบครัวแบบนี้นะคะแล้วสิ่งที่มันทำมาตลอด70ปีเนี่ยนะ เต็มไปด้วยความเลวร้ายเนี่ยนะมันน่าจะพอกันได้แล้วแค่นี้นะคะพอกันได้แล้วกับระบอบชั่วๆแบบนี้นะเราถึงเวลาต้องเปลี่ยนระบอบอย่างที่คุณลุงว่านะคะคุณลุงแล้วก็สำหรับ Peace TV นะคะก็ขอ Welcome ใช่ไหมคะคุณลุงขอต้อนรับเข้าสู่โลกใต้ดินนะ <laughs> จะมาเจอกันนะคะใน YouTube ต่างๆนะคะก็จะกลายเป็น เรียกว่าการต่อสู้รอบนี้นะคะพี่น้องนะมันต้องใช้ YouTube นี่แหละนะคะที่จะมาเป็นพลังสำคัญนะคะในการสื่อสารการต่อสู้ของพวกเรานะคะก็ยังไงนะต้องบอกกับทางนปชนะคะคุณลุงว่ามันบอกว่าจะปิดแค่30วันนะท่านอย่าได้ประมาทเลยนะคะมันจะปิดเมื่อไหร่ก็ได้และมันจะปล่อยเมื่อไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้นคุณเลิกประมาทแล้วก็หันมาสร้างระบบการสื่อสารบนโลกอินเทอร์เน็ตอย่างจริงจังได้แล้วนะคะเพราะว่าคุณประมาทเนี่ยนะคะทำให้พอถึงเวลาเนี่ยมันจะปิดจริงๆเนี่ยนะคุณอาจจะเตรียมตัวไม่ได้พร้อมเท่าที่ควรนะคะพี่น้องเราก็อย่าประมาทเช่นเดียวกันนะคะระบบการสื่อสารนี่สำคัญที่สุดเลยนะคะเพราะว่าเวลาที่ขัดข้องขึ้นมานั้นเราจะไม่สามารถจะพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้แล้วก็ส่งสัญญาณอะไรต่างๆกันได้นะคะก็หวังว่าโอกาสของประชาชนนะคะที่จะได้ลุกขึ้นต่อสู้เปลี่ยนแปลงประเทศนี้เปลี่ยนระบอบจะมาถึงในไม่ช้านะคะเป็นสาธารณรัฐใช่ไหมคะคุณลุง
ผมขอฝากนิดนึงนะเดี๋ยว
ค่ะ
บางท่านอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าผมไปแช่งพิธีวีไม่ใช่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
พิธีวีนี่ผมก็รู้จักหลายคนนะเขาก็ไล่ผมลงจากเวทีเนี่ยผมไป อ่านแถลงการคณะราษฎรเขาด่าผมยกใหญ่บอกวันหลังไม่ต้องมา
ค่ะ ค่ะค่ะ
อย่างนี้นะครับบรรดาพรรคพวกทั้งหลายแหล่นปชแดงทั้งแผ่นดินของคุณเนี่ยนะ คุณต้องศึกษาจากเด็กๆนะครับเด็กๆนี่เขาไม่ประกันตัวนะ บางคนนี่สุขภาพแย่มากคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ได้ข่าวว่าน้ำหนักลดไป13 กิโล
ค่ะ
อันนี้แหละครับคือการต่อสู้จริงๆมึงต้องปล่อยกูอย่างเดียวนะไม่มีประกันกูไม่ต้องประกันครับเพราะเราไม่ผิด ยึดอำนาจไม่ผิดแล้วไอ้เรียกร้องประชาธิปไตยมันผิดตรงไหนวะ ไม่ต้องหวังความเมตตาจากมันครับ อันนี้เป็นการเสียสละ ติดคุกก็คือติดครับ การที่เขาสั่งปิดคุณเนี่ยนะ ผมถือว่าวิกฤตเป็นโอกาสคุณได้เวลาลงอ่ะ
อืม
คุณไปสู้พูดอะไรมากแล้วก็ไม่ต้องพูดครับ คุณพูดว่าแกมันไม่ได้มีประโยชน์หรอกเขารู้หมดแล้ว เขาไปถึงไหนแล้วครับลุงครับ <laughs> เขาไปถึงไหนแล้วคุณยังมาขี่เกวียนอยู่เลย ใช่ไหม คุณมีศักยภาพนะ เพราะฉะนั้น รู้จักคิดครับมานั่งคุยมา re-engineering กัน ธนาคารเมื่อก่อนกสิกรเนี่ย ทำ re-engineering ฮะธนาคารใช้บัตร ATM ต่อมาเช่นนู้นเช่นนี้เขาปรับปรุงครับดูธุรกิจที่เขาทำกัน คุณอย่าเป็นอาแปะขายของชำที่เอาของเก่าของแถมมาขาย คุณต้องพัฒนาการปฏิวัติยิ่งกว่านั้นอีกนะครับ คุณต้องรู้เท่าทันไม่ไว้พูดงี้ไม่ได้112ผมถือว่าคสช.มันช่วยคุณให้ได้เวลาลงนะ
อืม
คุณเลิกพูดได้แล้ว ต้องขอบคุณในประยุทธ์ที่มึงปิดพิธีวีเขาจะได้เวลาลง อยู่ๆไม่จัดคนหาว่าไม่สู้อันนี้สู้ครับมันปิด จะได้ไปทำอย่างอื่นที่มันมีสาระกว่านี้ อย่าดันทุลังทำเรื่องเก่าๆครับคนเขาไม่เอาแล้ว เสียหายการปฏิวัติมันต้องใช้เงินใช้คนนะ อย่าล้าหลังมวลชนครับ ครั้งนี้มันเป็นศึกใหญ่อย่าไปคิดไอ้พฤษภาธมิฬที่มึงอยู่ในรามคำแหงอย่าไปคิดครับอันนั้นมันรุ่น7ล้มรุ่น5พูดกี่ทีก็ไม่ฟัง14 ตุลาเขาก็จะเล่นถนอม งานนี้คุณเจอกับภูมิพลครับไม่ใช่เปรม ภูมิพลแอ่งแมงไปแล้วแต่เจอทั้งระบอบ ต่อไปต้องไม่มีองคมนตรี กษัตริย์ต้องอยู่ใต้รัฐธรรมนูญถึงที่สุดก็คือไม่ต้องมีเพราะกษัตริย์พวกนี้มันชั่วกันหมด มัน incest เข้าใจเพราะ incest <laughs> วงนี้มันสืบพันธุ์กันภายในอะนะ มันต่ำกว่าปกติคุณดูแต่ละคนนะมัน ผมถามว่าลูกไฮโซที่ไหนเป็นแบบนี้มีไหมฮะ คุณไปหาได้ลูกไฮโซที่ไหนที่เป็นแบบจุฬาภรณ์มีไหม ที่เป็นแบบทีปกรณ์มีไหม เพราะฉะนั้นในสิ่งที่มันเกิดคือ ระบอบเป็นอย่างนี้คนก็เป็นอย่างนี้ครับไปโทษคนก็ไม่ได้โทษระบอบโทษระบอบก็ไม่ได้ก็โทษคน มันก็ไปด้วยกันครับทั้งระบอบทั้งคนน่ะมันเลวด้วยกันทั้งคู่ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องเปลี่ยน ผมเรียนตรงๆนะ ถ้าคุณเปลี่ยนเป็นระบอบที่ดีนะ ไอ้พวกกษัตริย์บรมวงศานุวงศ์ทั้งหมดมันก็จะไปปรับตัวมันเองนะ มีลูกพี่เต้าก็มาหากินครับไม่ต้องมาออกข่าวสองทุ่มมาไถชาวบ้านจริงๆไหมครับ ตำรวจมันก็คือแต่งตั้งตามตำรวจไม่ต้องไปให้เสีย200 ล้าน ไม่ต้องไปหาเปรมไม่ต้องไปบูรพาพยัคฆ์ไปวิ่งผ่านคุณหญิงจรูจิตไม่ต้องครับ ลอตเตอรี่ก็ไม่ต้องไปแบ่งนู่นแบ่งโควต้าคนนู้นคนนี้สนามมงสนามมาโต๊ะเถื่อน ไม่ต้องไปวิ่งศาลครับไม่ต้องไปซื้อเครื่องราช ผมว่าทุกอย่างจะดีขึ้นรวมทั้งตัวกษัตริย์เองด้วยนะ เราไม่ได้ทำเพราะเราเกลียดกษัตริย์นะครับ ระบบนี้มันสปอยมันทำให้พังกษัตริย์ก็เลวใครไปเป็นก็เลวหมดระบบเนี้ย เราทำลายที่ตัวระบบระบอบไม่ได้ทำลายที่ตัวคนนะครับ แต่ระบบระบอบมันมีมานานมันเข้มแข็งมันเอาไม่ออกมันไม่ยอมแล้วมันเสพติดมันไม่ยอมเลิก มันเสพติดระบบนี้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นการจะให้มันเลิกคุณเคยดูทับกระบอกใช่ไหม ขอโทษนะครับกอกน้ำไม่รู้กี่ที อาเจียนไม่รู้กี่รอบอันนี้หนักกว่านั้นอีกนะ มันเสพติดระบอบเข้าไปแล้วเนี่ยมันชินกับไอ้ความสบาย มันสอพอจะติดเป็นนิสัยติดเป็นสันดานแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องสู้ที่ตรงนี้ครับมันพูดกันไม่รู้เรื่องอ่ะ มันเล่นบังคับเราเราก็ต้องใช้วิธี พูดไม่รู้เรื่องก็ต้องใช้กำลัง ต้องใช้สมองครับ อย่าไปอหิงสาแบบเบาเหวงนะ อะไรสันติวิธีเลิกครับ ประเทศกรีกรัฐธรรมนูญเขาบอกว่า ถ้ามารัฐประหารให้ประชาชนสู้ทุกวิถีทางนะ อเมริการัฐธรรมนูญบอกว่า ถ้าประชาชนถูกละเมิดสิทธิประชาชนมีสิทธิ์ตั้งกองกำลังนะครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อมันใช้ปืนแล้วต้องใช้เหนือกว่าปืนอ่ะ มึงใช้อาวุธกูต้องใช้เหนือกว่านั้น มาถึงจะชนะกัน อย่ามัวแต่ซื่อบื้อเลยครับนะ อย่าซื่อบื้อ เป็นคนดีที่แพ้ตลอด เป็นคนดีที่พาคนไปแพ้เนี่ย แพ้แล้วมันฟื้นยากนะครับสู้ให้มันชนะ ชนะมันนี่ไม่ยากหรอกครับ ช่วยกันคิด แต่ละคนมีมันสมองความรู้ความสามารถคนละอย่างสองอย่าง เอามาปะติดปะต่อกันครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปดันทุลังนะ มันไม่ถูกก็คือต้องทำต้องเปลี่ยนต้องแก้ แล้วมันติดก็ดีแล้วครับแต่ได้ลงไปทำอย่างอื่นนะ หัดทำที่มันมีประโยชน์กว่านี้ ไม่ใช่ไปวนอยู่แล้วไปมาเดี๋ยวคุณก็มาประเภท เขาเรียกว่ามาตามนัดคือ มาหลอกชาวบ้านอีกมาตั้งพงตั้งพรรคอะไรคุณหญิงคนนู้นคนนี้ มาเจรจาขอโทษนะครับ น้ำเน่า คุณมาเป็นตัวแทนประวิตรวงษ์สุวรรณใครๆเขารู้กันทั้งพรรคแหละครับเขารู้แต่เขาไม่พูด ผมจะพูดให้ฟังกันนะ อย่าไปหลงเรื่องไม่เป็นเรื่อง อย่าประเภทอย่างงู้นอย่างนี้ก็มา มันมีทางเดียวครับคือประเทศนี้ต้องเป็นของประชาชน ราชวงศ์จักรีภูมิพลมึงไปไหนก็ไป เคมปินสกี้มึงขายไปแล้วไม่ใช่เหรอไปอยู่สวนสยามสเปนก็ได้ นะครับเอาเท่านี้นะครับ
แหมคุณลุงอีกสักคำถามหนึ่งมาเคมปินสกี้ละไม่ทราบคุณลุงมองยังไงฮะเพราะว่าสิรินธรนี่เพิ่งไปเยอรมนีนะคะแต่ไปเที่ยวนี้นี่แปลกมากไปแป๊บเดียวเลยนะคะแล้วก็กลับมาแล้วค่ะนะคะเนี่ยค่ะก็ไม่รู้ว่าไปคุยอะไรกันหรือเปล่านะคะที่ขายเคมปินสกี้นี่หรือเปล่านะคะเกี่ยวข้องไหมฮะคุณลุงที่ไปเยอรมนีเที่ยวนี้ไปไวมาไวนะคะแบบเคลมเร็วนะคะ
ผมเรียนตรงๆนะว่านะ
ค่ะ
สหภาพยุโรปคุณอย่าไปล้อเล่นกับเขานะ สหภาพยุโรปนี่มันไม่ใช่อังกฤษที่มันแยกตัวไม่รู้จะแยกได้หรือเปล่านะ สหภาพยุโรปนี่ สมมุติว่าคุณไปซื้อโรงแรมที่เยอรมัน
ค่ะ
สมมุตินะครับเยอรมันก็เห็นแก่ตัวนะ ดีว่าอย่างนั้นงี้นะหรือคุณไปฝากเงินสวิตเนี่ย คุณไปฟอกเงินที่สวิตนะ คุณอย่าคิดว่าคุณจะทำอะไรได้เดี๋ยวนี้มันมีศาลยุโรปนะครับ แต่ละประเทศส่งตัวแทนและเขาบังคับแต่ละประเทศได้นะ รัฐสภายุโรปมันบังคับทุกประเทศ คุณแพ้คดีประเทศนี้ไม่เป็นธรรมคุณไปร้องสภายุโรป แล้วเขาจริงเว้ยนี่มันไม่เป็นธรรมมันขัดหลักนิติธรรมอย่างนี้ไม่ได้นะ มันตัดสินย้อนหลังได้นะ ยกเลิกอันนี้ไป นั่นก็เป็นไปได้ครับว่าจริงๆเดี๋ยวนี้โลกมันจะเป็นประชาธิปไตยแล้วอ่ะ คุณจะไปฟอกเงินได้ข่าวว่าฟอกเงินสวิตก็ย้ายมาครับย้ายมาประเทศแถวๆนี้แหละ อยู่ล่างๆเราเป็นเกาะนะไม่อยากจะบอกชื่อประเทศ
อืม
เห็นว่ามาฝากเพราะว่าสวิตนี่ไว้ใจไม่ได้ครับสวิตนี่พวกมาเฟียฟอกเงินศาลยุโรปเขาไม่สนับสนุนเผด็จการอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันยังไงนะครับไอ้เรื่องเคมปินสกี้นะแต่จุดนึงก็คือว่า กษัตริย์มันหาที่อยู่ที่ยืนยาก
อืม
สิ่งที่กษัตริย์กลัวที่สุดนะครับคือกลัวถูกยึดทรัพย์นะ
อืม
กลัวที่สุดเลย สมัยร.7นะครับพอมีข่าวไม่ดีนะย้ายกันสุดเลย
อืม
ย้ายเงินย้ายทองเขากลัวเขาคนที่มันหากินไม่เป็น ไม่เหมือนทักษิณโดนยึดเข้าไปรวยกว่าเดิมอีก ได้ข่าวแว่วๆว่ามี200,000 กว่าล้านตอนนี้ถึง400,000เอง มึงจะยึดไปดิ มีอยู่ 70,000ยึดไป 40,000เหลืออยู่ 30,000ไปมา เขาทำหากินเป็นแต่พวกกษัตริย์นี่ไม่มีนะครับ มันจะไปรับซองที่ไหนประเทศไหนเขาให้รับซองมีไหม คุณหนีไปอยู่อเมริกาไปเปิดรับซอง โดนภาษี เขาบอกไอ้นี่ขอทานเนี่ยเดี๋ยวจับ เขาไม่ให้ครับ
อืม
เป็นประมุขของประเทศคุณเห็นโอบามาออกข่าว 2 ทุ่มรับซองมีไหมไม่มี ไม่มีครับไม่มีใครก็ทำหรอก เป็นประมุขแต่เสือกมาเป็นขอทานด้วยมีประเทศไหนมี ก็แปลกนะ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้นะครับมันก็คือตอนนี้ ข่าวคือยักย้ายถ่ายเทกันเยอะ
อืม
ตอนที่สำคัญที่สุดก็คือต้องจำรหัสนะว่าเอ้ยเสด็จพ่อภูมิพล ไอ้ไปฝากเงินบัญชีลับสวิตนี่นะมันพาสวดอะไรวะ ต้องไปสแกนม่านตาสแกนนิ้วมืออะไรหรือเปล่า ใช่ไหม
อืมอืม
คนที่ฟอกเงินมากที่สุดในประเทศไทยหนีภาษีหนักที่สุดนะครับ โกงชาติคอร์รัปชันรัฐประหารเยอะที่สุด ชั่วช้าสารพัดเป็นต้นกำเนิดของความชั่ว ก็คือระบอบกษัตริย์หรือระบอบภูมิพลนั่นเองครับ ถ้าคุณไม่พูดถึงอันนี้นะเลิกไม่ต้องพูดถึงอันอื่น ถ้าระบอบกษัตริย์ระบอบภูมิพลยังอยู่นะ ความชั่วทุกอย่างยังอยู่ครับทักษิณบอกอย่าซื้อขายตำแหน่งไม่มีทางครับ เพราะกษัตริย์ภูมิพลเป็นผู้ซื้อขายตำแหน่งใหญ่ที่สุด คุณจะไปปราบหวยเถื่อนทำหวยบนดินทำอะไรเนี่ย ให้ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขเป็นไปไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยก็ลองคิดกันดูแล้วกันนะครับว่าทำไมคนดีถึงอยู่ไม่ได้ ทำไมคนที่ทำเพื่อประชาชนถึงอยู่ไม่ได้ ไปหาคำตอบครับแล้วก็จะรู้ ในเมื่อมันมีกาฝาก เหมือนเราเป็นพยาธิตัวตืดนะ คุณจะกินอะไรเข้าไปคุณก็ผอมเหมือนเดิมอ่ะ <laughs> ใช่ไหมคุณก็ต้องเอามันออกไม่เอามันออกคุณจะใจดีเลี้ยงพยาธิก็แล้วแต่คุณครับแต่ผมไม่เอา
ใช่ ใช่
นะครับ
ค่ะค่ะคุณลุงเปรียบเทียบทิ้งท้ายได้ดีนะพยาธิจริงๆเลยนะคะ หามาเท่าไหร่นะเติมเราก็ไม่สามารถจะหาได้มากพอนะคะประเทศอื่นเขาก็ก้าวหน้าไปแล้วเกาหลีใต้ไต้หวันนะคะเริ่มพร้อมๆกันกับเราแต่ว่าไปเรื่อยๆเพราะว่าเรามีพยาธิก็คือ ครอบครัวของกษัตริย์ภูมิพลนี่แหละค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงสนามหลวงมากๆเลยนะคะที่มาพูดคุยกับพี่น้องนะคะทหารเสือทรพีนะคะพี่น้องคะก็ขอบคุณคุณลุงแล้วก็พบกันวันอังคารหน้านะคะคุณลุงคะ
ครับขอบคุณมากสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอ เยาะเย้ยทุกยากขวากน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นโดยท้าทายแม้นพื้นฟ้า มืดดับเดือนลับมาลาย ดาวยังพรายศรัทธา เย้ยฟ้าดิน